สวัสดีค่ะ
Ja,
ตอนนี้พากันขึ้นเขา
ja,
<laughs>
geht das schon wieder mal.
สามีเดินไปข้าง นี่ นี่ทางขึ้นเขา ฮัลโหล บรรยากาศ ไวเตอร์อุ้มกาแฟสวรรค์ซิการ์ดนะ
Ja, ein bisschen mehr, fünfundzwanzig und drei.
สามีบอกว่า อากาศวันนี้ ประมาณยี่สิบห้าองศา แดดแก่เลย เริ่มขึ้นเนิน เริ่มขึ้นเนินสูงละ
Was schnaufst du jetzt schon?
อ่า
Soll ich dann sagen? Ach,
เข้าแล้วก็ให้ปิด อ่ะอักตุ้ม
schon weg.
ขันอะไรแก
Ja.
<laughs> โน่น ขึ้นเขานู่น ปีนไปบนภูเขา อันนี้เขาหลังบ้าน อ่า บ้าน บ้านแต่อยู่ตรงนู้น บ้านแต่อยู่แถวนู้น อันนี้เขาหลังบ้าน อ่า จะมีลาด้วย นี่ อากาศดีมาก หลัง
Ah, kann schon so nicht schnell.
ไม่วันหยุดก็ อยากจะพา สามีเดินเล่น เพราะว่า เขาไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย บอกเดินเล่นมั่งช่วงนี้พากันเดินเล่น ตอนเช้า พากันตอนกลางวันเลยเนี่ยกลางวัน แจ๋ๆเลยเนี่ย แดดร้อนเมื่อวานฝนตกวันนี้แดดแจ๋ แดดจ้าเลย <laughs> นู่นจะขึ้นไปข้างบน ให้ดูบรรยากาศนู่นรถวิ่งอยู่นู่น ทาง โอ้มีลมโชยๆ อากาศดีมากวันนี้ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ตามมาตามกลับค่ะ สวัสดีค่ะ